สวัสดีค่ะพี่น้องมาล้างเห็ดซอยนะจ้า มื้อนี้ก็ได้หลายคือเก่าพี่น้อง หุ่นเห็ดดำจ้าพี่น้อง อันนี้เป็น เห็ดแม่ไก่พี่น้อง แซ่บคือกันกับเห็ดนางรม เห็ดนางรมบ้านเรานั่นแหละจ้าพี่น้องจ้านี่ออกเป็นกอเป็นกอค่ะเห็ดชนิดนี้ ถ้าเบิ่งคลิปอ่าเก็บเห็ดก็สิเห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ายายทายอยู่จ้ะ ได้ เครื่องกระตาพี่น้อง ยายก็สิ เอามาล้างเนาะพี่น้องเนาะมาล้างเห็ดซอยแน่จ้าต้มน้ำร้อนลวก มันจังสีงามเนาะพี่น้องเนาะมึงนี่ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้เห็ดแครอทจ้ะพี่น้อง อันนี้เห็ดหน้างัว เนาะหน้ามัวจ้ะดอกงามๆพี่น้อง เนี่ยพี่น้องออกเป็นกอเป็นกอได้จ้ะ แกงกระแซบหนึ่งกระแซบก้อยกระแซบจ้ะพี่น้อง อ่อนซ้อนพี่น้อง ออกเป็นกอเป็นกองามงามแหม ดอกกำลังพอแกงดีๆแซ่บๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย อืม นี่พี่น้อง อืม ออกเป็นกอเป็นกอปาดเอาปาดเอาจ้ะ
Ich habe das Geld für die Sachen zurückgezahlt, die ich gestohlen habe, durch Spenden und so weiter.
มื้อนี้เห็ดเผิงบ่ได้เด้อพี่น้อง ได้แต่เห็ดแครอทกับเห็ดอัน แม่ไก่นี่แหละ อ่อนซ้อนเห็ดแม่ไก่ออกอยู่ถนนเด้พี่น้อง เต็มอยู่ออกเป็นกอเป็นกอ ได้เห็ดตอนขากลับค่ะพี่น้องเนี่ย มื้ออื่นสิไปเอาอีก
Dieser Junge, er ist einfach nur ein Krimineller.
เบิ่งเห็ดหน้ามัวนะพี่น้องดอกงามงามมึงเนี่ย นะ จูมใหญ่ๆงามๆมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย เบิ่งเห็ด เบิ่งเบิ่งเห็ดแครอทดอกนี่นะพี่น้องมาที่นี่เบิ่งนี่
Ich habe vor langer Zeit gelernt,
ดอกใหญ่ค่ะค่ะเบิ่งเนี่ย
nicht so schnell über andere zu urteilen, weil man nie weiß,
เห็ดแครอทแกงแซ่บจ้ะ หนึ่งหนึ่งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแซ่บค่ะ เห็ดแครอทก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง อืม
Wie hast du uns aus dieser Situation herausgeholt? Ich kann mir nicht vorstellen, dass wir lange so gelebt haben.
เนี่ย
Nun, das haben wir auch nicht.
เห็ดหนามเห็ดหนามั่วไหมพี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่เห็ดบานนี่นะพี่น้อง
Nie vergessen. Sie sah mich eines Tages stehlen
อืม
und wartete vor dem Laden auf
ตอนแรกว่าสิบ่ได้เฮ็ด
Dachte ich, sie wollte die Polizei
ขากลับมาเฮ็ดอันนะ เฮ็ดอันแครอทก็ได้เฮ็ดอัน เผิ้ง เห็ดเผิ้งได้
Mit mir gehabt haben.
สองสามดอก นอกนั้นเป็นเห็ดแม่ไก่กับเห็ดอันนี้แหละจ้ะ
Dass sie mein Leben für immer
เห็ดอัน
Sie scheint eine
โอ้ยบัดสิเว้าก็เว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันเห็ดจูจูดอกนี่นะมาโรนินเห็ดผึ้งสีน้ำตาลค่ะพี่น้อง นี่ แต่ดอกงามๆเลยพี่น้องเห็ดป่านี่พุ่นนะ ดอกงามอีหลีจ้ะ ดอกงามอีหลีเห็ดบ้านนี่ยอมรับเลย
Weißt du, wie er
ดอกใหญ่ดอกงามจ้ะ
Oder irgendetwas über ihn?
อืม ได้เห็ดสองอย่างจ้ะมื้อนี้เต็มอ่างคือเก่าแน่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะนั่น อืม เต็มอ่างคือเก่าจ้ะ <laughs> มาล้างซอยนะจ้ะพี่น้อง
Das ist mein Ich.
อืม ก็สิเก็บใบหญ้าใบหยังออกพี่น้อง นะท่านได้หมดอยู่พี่น้องเอ้ย อ่า จ้าพี่น้อง มาล้างเห็ดซอยนะจ้า ไปละจ้า